แพ้เปล่าๆความกาก
โอ้โหดูดิใครหลุดวะ เฮ้ยเอบอลใครปุ่มเนี่ยปุ่มอยู่ใช่ ไม่หลุดนะ
เฮ้ยสามแยกอะอย่าให้หลุด
ถ้าใครคุมแท่น
Headshot.
เออสวย
เคมอคุมแท่นอยู่เคมอคุมแท่นอยู่
โอถ่ายอยู่ปะ โอเค ถ่ายแล้วมันแหลกอ่ะ
โอ้ย ระเบิดสูตรเยอะที่ผาย
แล้วลงว่าลงอินเฟอร์ป่ะ
<laughs> ชอบมาสแกนเล่น
มันไม่บุกเราก็ไม่ต้องบุก ง่าย
เอาไอ้เบคอนหลุด
ๆมันผ่านเคมอกูไปแล้วแม่งโดนเคมอไอ้บอล
สวยสวย
หวยที่ผาย
เลิฟช็อตไอ้เหี้ย สละชีพเพื่อชาติ หล่อเลย
ที่ผู้ชาติ เฮ้ยดูสามแยกคนดิ เป็นไง ปินเลย
ไอ้หัวร้อนเฉยไอ้เหี้ยดูดิ กูบอกถ่ายอยู่ไอ้หัวร้อน
All right, let's move out.
อืม วิ่งมาตัดให้แล้ว
เร่งตัวเต็มแต่โคตรกากไอ้
เฮ้ยทำไมเคมอกูไม่ระเบิดวะ แม่งความรู้สึกช้าเคมอกู
อุ้ยเยอะ เต็มเลย ปาระเบิดอีก ช็อตเด็กเอ้ย <laughs> เฮ้ยได้ไงวะ
ไม่แหลกกับโปะ
ดูไอ้โป้เหมือนแหลกๆอ่ะ
Headshot.
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ตัวไม่แหลกนะแต่ยิงมันอ่ะเหมือนแหลกอ่ะพอมันเดินผ่านแล้วแต่มึงยังยิงได้
มันไม่บุกเลยเว้ยเกมนี้ มึงอยู่สีแดงหาพ่อ
Triple kill.
0-0เนี่ยใครวะ
All right, let's move out.
ใช่ไม่ช่วย ยังไม่เคยตายเลย แล้วมันก็หลุดไปเอบนท้ายหมด กูจะออกไปตัดแม่งมาไว
ใครคุมแท่นเนี่ย
ดูอยู่ดู
มันไม่มีคนคุมแท่นเหรอ
ผมดูอยู่นี่เนี่ยโอ้โห
อ๋อโอเคโอเค
เอบนน่ะอยู่เอไกลทั้งนั้นเลย
โป้โป้ มึงส่งออฟไลน์เอานะ อ่า
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วสัตว์ป่วย
ยิงอะไรเนี่ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ใช่จบนี้จะไปแล้ว เออมีคนคุมเอง เดี๋ยวมีคนมาคุมแทน อื้อหือนี่บน ระวังแท่น
กดละ
เออขึ้นเลยจริง
เอ้า เฮ้ยมาแล้ว แม่งไปไหนวะ
วางแล้ววางแล้ว
ไฟ
กูนึกว่ากูจะแพ้แล้ว เฮีย
All right, let's move out.
อ้าวเท่ากันแล้วเว้ย เดอะแฟตดิ เฮ้ยไม่ต้องบุก save ก่อน
เออไม่ต้องทำที่อะไรละ ระเบิดสูตรไปฐาน
เฮียเนี่ย สามแยกสามแยกระเบิดดีไหมระเบิดอ่ะย่อย่อย่อนั่งด้วยนั่งด้วย
เอ้ามันจะนั่งอะไรนักหนาวะเนี่ย
ยิงนั่งดิยิงนั่งอ่ะ ไอ้มีดเหล่าไอ้เหี้ย มีดเหล่าเว้ย
อืม เล่นกับกู
เชื่อเขาเลย มึงหยามไปเปล่า หยามไปวะเนี่ย
Okay, let's go.
ก็มันชอบยิงแล้วนั่งนั่ง อืม เออไม่ต้องยิงแม่งละ ไหนวะ
เข้าประกบฐานแล้ว
นี่อยู่นี่ อื ม
Blue team win.
สวยหรูปิดได้สวยอ่ะจบคลิป